สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับผมกับคอมเทรดหุ้น หก หน้าจอนะครับ แล้วก็เปิดค่าสกุลเงินเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ สกุลเงินนะครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญก็ได้ ถ้าคริปโตก็เรียกเป็นเหรียญนะผมถ้าฝั่ง Forex ก็อันนี้ก็จะเปิดดูกราฟแบบเรียลไทม์เลยนะครับผมหรือว่าใครที่เล่นออปชันอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ที่หน้าจออยู่ตอนนี้ที่ผมให้ดูนะครับ จะเป็น หก หน้าจอ ซอยย่อยหน้าจอละ สี่ โปรแกรมนะครับนี่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ พร้อมกับเกม พับจี พับจี ผมกำลังโหลดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าใครกำลังมองหาคอมเทรดหุ้นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง หน้าจอ สาม หน้าจอ สี่ หน้าจอ หก หน้าจอนะครับ หรือว่ามากกว่า สิบ หน้าจอผมก็จัดให้ได้นะครับ ผมประสบการณ์นี่มากกว่าหลายพันเครื่องเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีลูกค้าทักมาจัดคอมเทรดหุ้นกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ถ้าทุกคนเนี่ยลอง search คำว่าคอมเทรดหุ้นใน YouTube หรือว่าใน Google ก็ตามส่วนใหญ่จะเห็นคลิปผมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกๆของประเทศเลยก็ว่าได้ที่ทำรีวิวคอมพวกเนี้ยลงใน YouTube นะครับพอนะครับผมพอ search ปุ๊บก็น่าจะเจอแต่หน้าผมนะครับ ไม่เชื่อลอง search ดูก็ได้นะผมคอมเทรดหุ้น หก จอ คอมเทรดหุ้น สี่ จอ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอแต่ผมนะครับที่อยู่บนโลกออนไลน์นะจะเป็นสเปค ไอ ห้า Generation ที่ สิบเอ็ด นะผม หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ มี หก core สิบสอง thread นะครับ หก core สิบสอง thread มันดียังไง แล้วก็ ไอ ห้า มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลาเราเปิดหลายหน้าจอนะครับผมมันจะช่วยในการประมวลผลทำให้การทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับชิปกราฟิกที่อยู่ในตัว ซี พี ยู นะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถต่อหลายหน้าจอได้นะผมอย่างเช่นเมนบอร์ดตัวเนี้ยพอจับคู่กับ ซี พี ยู ไอ ห้า ที่มันมีชิปการ์ดจอในตัวก็สามารถต่อจอแยกได้ถึง สาม หน้าจอเลยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ สามารถตัดต่อได้ stream ได้ render วิดีโอได้เล่นเกมได้ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่คุ้มมาก ๆ เลยนะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นเมนบอร์ด บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม เอส ดี วี นะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือสามารถต่อจอได้เพิ่มถึง สาม หน้าจอเลยนะครับ ถ้าใครจะต่อแค่ สอง หน้าจอก็ไปไปเป็นเล่นไปเล่นรุ่น เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ก็ได้ แต่ถ้าจะเล่น สาม หน้าจอแนะนำเป็น บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม เอส ดี วี เอส ดี วี ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันสามารถต่อ สาม หน้าจอได้นะผม โดยใช้พอร์ต D-Sub เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ดี วี ไอ นะครับผมค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ แล้วก็รองรับการติดตั้ง SSD M ดอท ทู อีกด้วยนะผมช่วยให้การโหลดโปรแกรมไวมากยิ่งขึ้นนะผมเป็นบอร์ดตัวนี้ผมแนะนำเลยค่อนข้างคุ้มนะครับ ต่อมาในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับ จะใช้เป็น SSD ตัวนี้เลย M ดอท ทู NVMe ความจุถึง ห้าร้อย กิกเลยนะผมใช้ให้การเปิดโปรแกรมไว อัปเดตโปรแกรมไวนะครับผม ต่อมานะในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับแรมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ใช้มากถึง สามสิบสอง กิกเลยผมอันนี้ลูกค้ามาลูกค้า request มาเป็นพิเศษนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยแรม สิบหก กิกก็เพียงพอแล้วนะครับแรมเยอะมันช่วยอะไรช่วยในเรื่องของการเปิดหลายอย่างเยอะๆแบบนี้เลยนะครับถ้าแรมแปดกิกเปิดแบบนี้ไม่ได้นะมันจะ lag มันจะหน่วงนะครับผมจริงๆถ้าเป็น สิบหก กิกก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าเป็น สามสิบสอง กิกก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ต้องการเปิดหลายๆอย่างพร้อมๆกันเช่น เปิดดูกราฟหลายกราฟเล่นเกมไปด้วยได้ เปิด Facebook เปิด YouTube เปิดโปรแกรม Photoshop เปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ เปิด Discord เปิดสตรีมมิ่งนะครับผม อันนี้ถ้าเปิดเยอะๆแบบนี้ก็แนะนำแรม สิบหก กิกขึ้นไปนะ ต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะครับ อันนี้การ์ดจอลูกค้าจะ request มาเป็นพิเศษเลยแล้วผมอยากเล่นเกมไปด้วยเทรดไปด้วยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย พอดีลูกค้าค่อนข้างงบเยอะนะครับ ก็จัดเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือเล่นเกมลื่นแทบทุกเกมภาพสวยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถต่อจอได้อีกถึง สี่ หน้าจอพร้อมกันเลยนะครับ แล้วทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อการ์ดจอกับตัวเมนบอร์ดมารวมกันนะครับ มันสามารถต่อจอได้สูงสุด เจ็ด หน้าจอนะครับ สามารถต่อได้สูงสุด เจ็ด หน้าจอเลย แล้วก็ถ้าจะต่อจอเพิ่มในอนาคตก็สามารถซื้อการ์ดจอ มาเพิ่มได้อีก สอง การ์ดนะผมทำให้ต่อได้มากกว่า สิบ จออย่างแน่นอนนะครับผมถ้าสนใจก็สามารถทักมาปรึกษาสอบถามผมได้เลยนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ ในส่วนของสเปคคอมจบไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วขอบบางนะผมจะสังเกตได้ว่าขอบมันจะไม่หนาเลยขอบบางนะครับ แล้วก็ refresh rate นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ในส่วนของ panel จอนะครับ panel จะเป็น ไอ พี เอส นะครับผมเลือกเป็น panel ไอ พี เอส ไปเลยนะผมเวลาเรามองซ้ายมองขวานะครับ มันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาตั้งนะผมขาจะเป็นขาตั้ง หก หน้าจอแข็งแรงมากนะครับ นี่ก็คือสามารถติดตั้ง หก หน้าจอนะครับ แล้วก็ในส่วนขาตั้งจะเป็นลักษณะพิเศษนะครับผมขาตั้งจะเป็นลักษณะออกมาทางโค้งๆเคิร์ฟๆหน่อยเวลาเรามองที่หน้าจอนะผมมันจะแบบมองง่ายนะผมมันจะดูแบบจอมัน จะแบบไม่ได้ออกออกไปจากหน้าจอเยอะเกินไปหน่อยนะผมมันจะทำให้แบบออกโอบล้อมดวงตาทำให้เรามองง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมในส่วนของโต๊ะนะครับผมขนาดความยาวของโต๊ะนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของความกว้างนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรโต๊ะนี้สามารถ รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมรองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยกิโลนะครับเอาละครับเดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะผมว่าเฮ้ยใช้งานหกหน้าจอมันใช้งานยังไงเพราะว่ามีหลายๆคนยังไม่เคยใช้นะผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็คือมีเมาส์หนึ่งตัวนะครับเมาส์หนึ่งตัวคีย์บอร์ดหนึ่งตัว สามารถคุมได้ทั้งหมดหกหน้าจอเลยนะผมโดยที่เราไม่ต้องไปใช้คอมหลายเครื่องนะผมหนึ่งเครื่องเพียงพอนะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่อีกด้วยนะผมสายไฟไม่เยอะนะครับคอมหนึ่งเครื่องเอาอยู่สบายๆนะครับจะมีจอหลักหนึ่งหน้าจอนะครับมีจอหลักหนึ่งหน้าจอ เราสามารถขยับโปรแกรมไปซ้ายก็ได้ ไปขวาก็ได้ไปบนไปล่างก็ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โดยการคลิกซ้ายค้างไว้นะผมที่ตัวที่มุมซ้ายโปรแกรมอ่ะเพื่อนๆน่าจะเคยทำอยู่เนาะเวลาแบบขยับตัวโปรแกรมแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยน่าจะนึกภาพไปออกเนาะเวลาขยับนะครับ เวลาขยับนี่ดูนะ ผมจะขยับไปมุมซ้ายบนนะครับ ก็คือลากไปเลย ดูนะ เนี่ยครับ ลากขึ้นไปได้เลยแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะลากขวาก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ลากขวา นี่ด้วยเมาส์ตัวเดียวนะครับ ผมใช้แค่เมาส์ตัวเดียว หรือว่าเราจะปาดเป็นแนวทะแยงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ มาแล้วนะครับ เห็นไหมปาดเป็นแนวทะแยง ใครใช้แรกๆเลยอาจจะงงหน่อย บางทีอ่ะมันต้องปาดปาดชนเป็นแรงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปาดชนเป็นแรงๆเนี่ย มันจะเป็นการบังคับให้โปรแกรมเนี่ยอยู่ในหน้าจอนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างใกล้ๆจอตรงนี้ให้ดูแล้วกันอ่ะ ถ้าเราปัดไปแรงไม่พอนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันจะชนขอบแบบนี้ มันจะขยายเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ถ้าเราขยับไปเบาๆแบบเนี้ย มันจะเป็นการขยายโปรแกรมมากกว่า เห็นไหมครับ มันจะขยายโปรแกรมแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะขยับกลับมานะครับ นี่ เห็นไหม ถ้าเราจะจะเอาไปข้างบนนะครับ ถ้าเราชนเบาๆแบบนี้ มันจะเป็นการขยายโปรแกรมไปเลยนะครับ เราต้องขยับแบบว่าผลักมันออกไปนะครับ ฟึบแบบนี้ เห็นไหมอ่า ถ้าเราอยากแบ่งให้มันเป็นสี่ช่องแบบเนี้ย มันต้องทำยังไงครับผม ทำง่ายๆก็คือ เราก็ทำคล้ายๆเดิมนะครับผม ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับเมาส์ไป แต่อย่าไปผลักแรง ถ้าถ้าผลักแรงเนี่ย มันจะออกไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ดูนะ ปึ๊บ ไปที่มุมซ้ายบนเลยครับ ค่อยๆไป แล้วมันจะมีแถบโปร่งใสออกมา เราก็ปล่อยเมาส์ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งจอนะครับ ได้แล้วหนึ่งแถบ ฝั่งขวานะผมก็ทำเหมือนกัน ค่อยๆดันเมาส์ออกไป ขวามือ พอมันขึ้นโปร่งใส เราก็ปล่อยเมาส์ อ่า เห็นปะ อ่า ทีนี้มุมขวาล่างนะครับผม ลากมันลงมานะ ฟืบ พอชนขอบแล้วปล่อยแบบนี้ นี่ก็จะได้เป็นสี่แถบสี่ช่องแล้วนะครับ แบบนี้ง่ายๆเลย อ่า อันนี้ก็จบไปในส่วนของ part การใช้งาน หก หน้าจอเบื้องต้น ใครซื้อคอมกับผมไปแล้วตั้งค่าไม่เป็นผมมีทีมงานไปทีมวิวตั้งค่าให้อีกด้วยนะครับผม อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เล่นเกมให้ดูนะผมว่าเครื่องเนี้ยมันเล่นเกมได้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ถ้าใคร อยากได้คอมเทรดหุ้น หก หน้าจอราคาเริ่มต้นอยู่ที่กี่บาทนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นเกมเลย เทรดหุ้นอย่างเดียวดู YouTube พิมพ์งานเอกสารเล่น Facebook นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง คุณจะได้หน้าจอ หก หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว ขาตั้ง เมาส์ คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ เครื่องคอมหนึ่งเครื่องพร้อมสายอุปกรณ์เชื่อมต่อครบเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูนะครับ เผื่อใครอยากเอาไปเล่นเกมมาดูความแรงกันนะครับ ในขณะที่เราเล่นเกมเรายังไม่ปิดโปรแกรม เราเปิดแบบแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องปิดมาดูความแรงกันว่ามันจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมโหลดเกมสักครู่นะครับ ในส่วนของแรมเครื่องที่ใช้ไปตอนนี้นะครับ ประมาณ สิบ กิกเท่านั้นเองนะผมซึ่งคอมเครื่องนี้มัน สามสิบสอง กิก เพราะฉะนั้น สิบหก กิกก็เอาอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราไม่ได้แบบ hardcore เปิดอะไรมากมาย สิบหก กิกเอาอยู่สบายๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ลงโปรแกรม หรือว่าสายตัดต่อที่แบบต้องการไฟล์เยอะๆเนี่ย ความจุ SSD สองร้อยสี่สิบ ห้าร้อย กิก ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดจอไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ เลยนะผมตระกูล เจ็ดร้อย ซีรีส์ก็เอาอยู่แล้วนะครับ แต่เวลาขยับอาจจะมีหน่วงบ้างนะผมตามการใช้งานตามงบประมาณนะผมแต่ถ้าเป็นชุดเนี่ยการขยับเมาส์การขยับอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่หน่วงคือแบบลื่นไหลสบายๆเลยนะครับ คือถ้าอยากมาลองจับลองเล่นดูสามารถมาหาผมได้นะผมผมอยู่สารคามแถวๆขอนแก่นนะครับ ก็ลองมาทดสอบดูได้เลยนะผมหน้าร้านอยู่ที่สารคามนะครับ มาได้ผมจะส่งทั่วประเทศนะผมมีเก็บเงินปลายทาง มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ อ่ะผมจะให้ดูนะระหว่างเล่นเกม พร้อมกับเปิดโปรแกรมเทรดหุ้นเปิดเว็บบิตอ่าเปิด Bitkub ไปด้วยเนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับผมพร้อมกับการเล่นเกม พับจี นะครับผมเป็นเกมแนวเคาน์เตอร์นะครับ มาลองดูกันว่าจะเล่นลื่นประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ตอนเล่นเกม เห็นไหมครับ อันนี้คืออันนี้คือผมปรับการตั้งค่าแบบปรับสุดเลยนะครับ เห็นไหม นี่ เล่นลื่นไหล แทบจะไม่เจออาการหน่วงอาการกระตุกอาการแหลกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูความแรง อ่า เป็นไง น่าสนใจไหม ผมจะลองปรับเป็นต่ำๆให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่า ปรับเป็นวิดีโอสบายๆ แบบนี้ อ่ะ ก็จบไปนะครับผมสำหรับ live stream นี้นะครับ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบนะผม หรือว่าอยากได้งบแตกต่างจากงบนี้ที่ผมแนะนำไปหรือว่าอยากได้แค่ หนึ่ง จอ สอง จอ สาม จอ สี่ จอ ห้า จอ หก จอ หรือว่ามากกว่า หก จอ ก็ลองทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะผมส่วนช่องทางการติดต่อก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะเป็นชื่อเพจ adpok จัดสเปคคอมหรือว่าใน ไลน์ ก็เป็น at sign adpok สเปคคอมนะผมดูในใต้คลิปก็ได้เช่นกันนะผมก็ ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะผมนอกจากคอมเทรดหุ้นผมก็จัดคอมเล่นเกมก็จัดคอมเทรดหุ้นก็จัดคอมปล่อยบอทก็จัดนะครับผมเนี่ยก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับผมมีบริการหลังการขายอย่างนี้อย่างดีนะผมมีทีมงาน ไอ ที Support คอยดูแลช่วยเหลือลูกค้าเมื่อลูกค้ามีปัญหานะครับผมถ้าคอมลูกค้ามีปัญหาก็สามารถส่งกลับมาให้ผมดูแลได้เลยนะครับนี่ โอเคครับ ไปแล้ว